สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พบกับปุ้ยกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ถนนเสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพค่ะ พบกับการอัปเดตนะคะ รถตู้เข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับท่านใดที่มองหารถตู้ราคาไม่เกิน สี่แสน บาทนะคะมาแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ คันนี้เลยนะคะเป็น Nissan Urvan นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะคะ เป็นรถตู้นะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะคะ สองจุดห้า เบนซิน รถปี สองพันสิบสาม นะคะสำหรับ Urvan สีขาวคันนี้ค่ะนะคะ รถนะคะเดิมนะคะ ตอนนี้รถเดิมเคยติดแก๊สนะคะ ตอนนี้ถอดแก๊สแล้วนะคะ ราคาอยู่ที่ สามเก้าเก้า นะคะสำหรับคันนี้ท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามดูรถได้ทุกวันค่ะ ที่ถนนเสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพค่ะสำหรับคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่ารถสภาพโอเค สภาพยังพร้อมใช้ได้อยู่นะคะสำหรับท่านใดที่ไม่มั่นใจก็สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงกันก่อนได้เลยค่ะนะคะสำหรับรายละเอียดของคันนี้บอกได้เลยว่าน่าสนใจหนึ่งคันนะคะสำหรับใครที่มองหารถตู้นะคะได้สภาพรถปี สองพันสิบสาม ด้วยนะคะ แล้วก็รถสภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Nissan Urvan นะคะ สองจุดห้า เบนซิน นะคะ ตอนนี้ใช้ระบบเดียวนะคะ คือใช้ระบบน้ำมันอย่างเดียวนะคะสำหรับรถตู้สีขาวคันนี้คือสภาพ คือสภาพโอเคพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ แต่ท่านใดที่อยากจะชมรถตัวจริงก็สามารถเข้ามาชมดูก่อนได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่า รถ สภาพพร้อมใช้เลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นรถตู้สี่แถวด้วยนะคะสำหรับเออร์แวนคันนี้ค่ะนะคะ จะได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้นะคะ ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ รถตู้ราคาไม่เกิน สี่แสน บาท ได้เป็นเบาะสี่แถวแบบนี้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่มองหารถตู้สี่แถวอยู่นะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ติดต่อสอบถามที่เบอร์ปุ้ยได้เลยค่ะ ศูนย์หกสี่หนึ่งสี่หกสองสี่หกหก นะคะ เจอกับปุ้ยได้ทุกวันนะคะ ตอนนี้นะคะจะเป็นระบบเดียวนะคะ คือเป็นระบบน้ำมันนะคะ เติมเบนซินได้อย่างเดียวนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะนะคะ ตอนนี้ระบบแก๊สจะไม่มีแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะชมรถนะคะ ก็ติดต่อสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ติดต่อ ศูนย์หกสี่หนึ่งสี่หกสองสี่หกหก ค่ะนะคะ หลังคาคันนี้หลังคาเดิมเป็นจะเป็นหลังคาแปะมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับรถตู้ สี่แถวคันนี้ค่ะ ได้เป็นเบาะสี่แถวแบบนี้เลย นะคะ ทั้งหมด สิบห้า ที่นั่งนะคะ รวมคนขับเลยนะคะ อันนี้คือเรายังเก็บงานไม่เสร็จนะคะ มาพามารีวิวกันก่อนนะคะ มาชมรีวิวกันก่อนได้เลย นะคะสำหรับรถสวยๆ สภาพดีๆแบบนี้นะคะ สนใจสอบถามทักกันเข้ามาได้เลยค่ะ ชมรถได้ทุกวันนะคะ ที่ถนนเสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพค่ะนะคะ รถพร้อมใช้งานนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้ นะคะ ตอนนี้ใช้ระบบเดียวนะคะ ระบบเป็นระบบน้ำมันอย่างเดียวนะคะ ใช้เป็นระบบเบนซินนะคะ สนใจสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้า สนใจจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดนะคะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ แนะนำนะคะ แนะนำเป็นซื้อสดได้เลยนะคะ กับราคาไม่แรงนะคะ ราคาอยู่ที่ สามเก้าเก้า นะคะสำหรับคันนี้ให้พิเศษไปเลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจรถตู้ราคาไม่เกิน สี่แสน บาทนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลได้เลยค่ะ นะคะ เรามาดูนะคะ ด้านหลังกันนิดนึงค่ะ ด้านหลังจะได้เป็นเบาะสี่แถวแบบนี้เลย รายละเอียดรถสวยอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับ Nissan Urvan เป็นรถเข้าใหม่แบบนี้เลย สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ อยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพค่ะ คันนี้นะคะ โช้คฝาท้ายโอเคมากเลย โช้คดีมากเลยคันนี้ ท่านใดสนใจซื้อสดนะคะ ไม่สะดวกมา รับรถนะคะ เรามีบริการส่งรถทั่วไทยนะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้เลยค่ะ นะคะ อย่าลืมฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกดติดตามไว้เลยนะคะ ปุ้ยจะมาอัปเดตข้อมูลรถดีๆแบบนี้กันอย่างต่อเนื่องนะคะ คลิปหน้าจะพบกับการอัปเดตรถคันไหนนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามเลยจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ